คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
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 GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ กลับมาคุยกันอีกหนึ่งเรื่องนะครับ จริงๆเรื่องนี้เราเคยคุยกันแล้วในอดีตเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับ แต่ว่ายังมีคนถามเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ
พญาเต่าเรือน
ใช่ครับ ใช่ ซึ่งเรื่องนี้แหละหลายคนฟังชื่อแล้วอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน โดยเฉพาะ อ่า รุ่นใหม่ๆนะครับ ที่มาเพิ่งจะมาศึกษาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับ คุณต้ายังจำเรื่องราวพวกนี้ได้ไหมครับ ที่เราเคยคุยกัน
ผมก็ไม่มั่นใจว่าอย่างพญาเต่าเรือนที่ดังๆหลวงพ่อหลิวป่ะครับหรือคิดไปเองผมอ๋อครับ
อ่าใช่
ครับผม มนต์วิชาพญาเต่าเรือน เดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศอธิบายกันอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับก็จริงๆเราเคยคุยกันไปแล้วแต่ว่าพอดีผมได้เรียนวิชาเพิ่มเติมทางนี้มาแล้วก็เลยคิดว่าเออน่าจะมาพูดรายละเอียดเพราะว่าเป็นถือเป็นเครื่องรางหรือวัตถุมงคลที่ค่อนข้างแปลกกว่าวัตถุมงคลอื่นๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปลักษณ์นิดหนึ่งก็คือจะเป็นลักษณะของเหรียญแบบนี้เป็นรูปเต่าอะนะครับ ด้านหลังนี่ก็คือจะเป็นยันพญาเต่าเรือนแบบนี้แต่ด้านหน้าก็แล้วแต่ว่าจะออกแบบยังไงอย่างอันนี้เป็นเหรียญที่ผมทำเองเป็นเหรียญด้านหน้าเป็นกุลมาวตารก็คือเป็นภาคพญาเต่าที่ พระนารายณ์อวตารเป็นพญาเต่าเพื่อช่วยในการกวนเกษียรสมุทรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมนต์พญาเต่าเรือนเนี่ยก็ต้องพูดถึงที่มาก่อนว่า พญาเต่าเรือนเนี่ยเดิมทีนั้นหมายถึงพระพุทธเจ้าเมื่ออดีตชาติที่เสวยพระชาติเป็นพญาเต่าเรือน คือเรือนรอเรือก็คือบ้านเรือนนะครับสาเหตุที่ชื่อเต่าเรือนก็เพราะว่าเป็นพญาเต่าที่ตัวใหญ่มากเท่าตัวบ้านตัวเรือนก็เลยเรียกว่าพญาเต่าเรือน แล้วเต่าตัวเนี้ยวันหนึ่งก็มี คนเดินเรือเนี่ยประสบอุบัติเหตุเรือแตกมาติดที่เกาะ เต่าตัวนี้ก็เห็นว่าไอ้คนเดินเรือเหล่านี้จะต้องตายแน่เพราะไม่มีอาหาร ก็เลยด้วยความที่เป็นพระโพธิสัตว์ก็เลยขออธิษฐานสละชีวิตตนเองเพื่อให้เป็นอาหารกับเหล่า อ่าเหล่าคนเรือแตกเหล่านั้นแล้วก็กระโดดลงจากหน้าผาลงมาจนเสียชีวิต คนเหล่านั้นก็เลยได้อาศัยเนื้อของเต่าซึ่งใหญ่ตัวใหญ่มากกินเป็นอาหารแล้วเอากระดองของเต่าแทนเรือเพื่อพายหากลับไปหาฝั่งอย่างเดิมเลยรอดชีวิตมาได้ ก็คือเป็นการกล่าวถึงชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้น โดยการระลึกถึงพญาเต่าเรือนนั้นจริงๆแล้วก็คือการระลึกถึงชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้านั่นเองคือเป็นเรื่องของพุทธคุณล้วนๆเป็นแต่คนนึกงงอาจจะงงว่าไอ้เต่ามันเกี่ยวอะไรก็คือมาจากตรงนี้แต่ทีนี้พอโบราณอาจารย์ท่านมีความฉลาดในการพลิกแพลงท่านเห็นว่าคำว่าเรือนรอเรือเนี่ยเสียงมันคล้องกับคำว่าเรือนลอลิงคือลบเลือน เขาก็เลยเอาวิชาเนี้ยมาใช้เพื่อ พุทธคุณด้าน ลบเลือนสิ่งไม่ดีต่างๆอย่างเช่น ลบเลือนเกลื่อนคดีความมักจะใช้ทางนี้กันเยอะแบบเวลามีคดีความมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมักจะทำยันพญาเต่าเรือนมาห้อยมาใช้ เพื่อเกลื่อนคดีความเลือนคดีความนั้นให้หมดไปจะได้ไม่มีปัญหาอะไรกันอีกก็เลยเป็นที่มาของเต่าเรือน ในที่เป็นลักษณะของลอลิงเพราะฉะนั้นจริงๆคำว่าเต่าเรือนเขียนได้สองอย่างเลยคุณจะเอารอเรือหรือลอลิงก็ได้ขึ้นอยู่ว่าคุณจะเอาแบบไหนถ้าเอาแบบดั้งเดิมที่มาจากพุทธประวัติก็จะเป็นรอเรือแต่ถ้าเกิดเป็นในเชิงวิชาก็จะเป็นลอลิงคือเขาใช้คำ คำแทน แล้วก็ วิชาเต่าเรือเนี่ยจริงๆ ใช้ทั้งในเชิงพุทธศาสตร์และบางทีก็ใช้ในเชิงไสยศาสตร์ด้วยเพราะว่าพอคำว่าเรือนปุ๊บเนี่ยบางทีบางตำราวิชาก็เอาคำว่าเรือนเนี่ยไปใช้ในลักษณะของการทำให้ หลงเลือน ลืมเลือนคือทำให้หลงงงงวยเพื่อทำให้คนอีกฝ่ายหนึ่งหลงรักหลงชอบหลงติดอยู่กับตัวเราจนออกไปไหนไม่ได้เพราะถ้าเกิดเราลองสังเกตลักษณะของยันพญาเต่าเรือนเนี่ย มันจะเป็นยันที่เขียนโค้งไปโค้งมาเหมือนกับคนวนอยู่ข้างในแล้วมันหาทางออกไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวผมลองอ่านตัวคาถาให้ฟังนิดนึงสักสักเสี้ยวหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดอ่านทั้งหมดมันอาจจะแบบว่ามันจะมีครูอยู่นะครับอันนี้เป็นคาถาพญาเต่าเรือน อ่าณรำลึกนอนฝันเห็นยิ่งกระสันเสน่หาโมคนึงคิดถึงนักรักกลึงจิตให้เมตตาพุทธเสียวซ่านกายาเกิดกามกวนทาพิศวาสมาดหมาย ไม่หายรักยะชักชวนพิศวาสหลงรักตามมาประมาณเนี้ย คือทำให้หลงให้เลือนทำให้หลงรักหลงเลือนอะไรอย่างเงี้ยก็มีถ้าจะไปใช้ในเชิงไสยศาสตร์ก็มีการใช้แบบนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นวิชาที่ ค่อนข้างครบเครื่องคือใช้ในเชิงเป็นโชคลาภก็ได้เพราะว่าอ้างถึงบารมีของพระโพธิสัตว์ที่ใช้ตัวเองเป็นสละชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นตรงบุญบารมีตรงนั้นก็ทำให้ วิชาพญาต่อเรือนนั้นเด่นด้านโชคลาภใครเอาไปใช้แล้วก็จะ รุ่งเรืองเหมือนมีบ้านมีเรือนมีเงินมีทองอะไรประมาณนี้ถ้าเอาไปใช้ในทางลบเลือนคดีความก็ได้คือเกลื่อนคดีเลือนคดีความวุ่นวายต่างๆให้หมดไปให้ไม่ทะเลาะกันอะไรต่างๆหรือจะเอาไปใช้ในเชิงเสน่ห์ทำให้หลงงงงวยก็ได้ หรือบางครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อพานอ่าหลวงตาก็จะรู้จักหลวงพ่อพานจะเป็นอีกองค์หนึ่งที่ท่านชอบใช้คาถา อ่าพญาเต่าเรือนคือนาสังสิโม ซึ่งท่านใช้พญาเต่าเรือนไปอีกรูปแบบหนึ่งคือลบเลือนเกลื่อนอาวุธ คือเอาเต่าเรือนไปใช้ในการทำให้เวลายิงมาแล้วยิงไม่ถูกยิงไม่โดนยิงไม่เข้าคือเกลื่อนเลื่อนมันออกไปอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันมันจะมีวิธีการพลิกแพลงในการใช้ ค่อนข้างเยอะมากเรียกว่า ถ้าใช้เป็นพญาเต่าเรือนวิชาเดียวพุทธคุณครบหมดทุกด้านเลยนะฮะแล้วอย่างปีนี้อย่างที่ผมทำ เหรียญพญาเต่าเรือนขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าพอดีปีนี้มาดูว่ามันคือปีกระต่าย ถ้าเราลองนึกย้อนไปถึงนิทานอีสปว่า กระต่ายกับเต่าก็คือเต่าชนะกระต่าย ก็เหมือนกับว่าถ้าปีนี้มีปัญหามีข้อติดขัดมีอะไรบางทีเราก็อาจจะใช้รูปลักษณ์เรื่องราวตรงนี้มาเป็นเครื่องอธิษฐานเพื่อทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆในปีนี้ไปได้อะไรประมาณนี้ด้วยก็ได้ ซึ่งวิชาเต่าเนี่ยมีการทำกันหลายองค์มากนะครับอย่างที่ดังๆที่สุดก็คือหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองอย่างที่เรารู้จักกันดีแล้วก็ เอ่ออย่างเต่าอันนี้ก็จะเป็นเต่าองค์เล็กตัวเล็กนี่อันนี้เป็นเต่าของหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยจังหวัดนครนายกองค์นี้ก็จะเก่งเรื่องพญาเต่ามากๆเต่าท่านราคาสูงมากเลยพวกเต่าหินเต่าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ยังมีองค์หนึ่งที่มีประสบการณ์มากคืออันนี้เป็นเต่าเรือนของหลวงหลวงปู่ทรงวัดสาราดิน รุ่นนี้มีประสบการณ์โดนคนยิงไม่ออกไม่เข้าเสื้อขาดทะลุเลยแต่ว่ายิงไม่เข้าอะไรเงี้ยก็มีหลวงพ่อทรงเนี่ยก็เก่งมากเรื่องวิชาเต่าเรือน หรืออย่างที่ผมได้บูชามาแล้วก็เป็นด้านโชคลาภที่ดีมากอันนี้จะเป็นในเชิงจีนนิดนึง อันนี้คือเหรียญอ่าล็อกเก็ตเต่ามังกรของครูบากฤษดาซึ่งถ้าเต่ามังกรในความหมายของคนจีนนั้นคือสัตว์เทพที่ดูแล ทิศทางต่างๆเป็นหนึ่งในอ่าหนึ่งในสี่จตุรเทพที่จะมีเต่ามีเสือมีมังกรมีมีนกนะครับอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะถือเป็นสัตว์เทพที่ทำให้เกิดมีความมีโชคมีลาภอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเคล็ดคติในการสร้างเต่าในหลายรูปแบบหรือแม้แต่การมองว่าเต่าเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนเพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้อธิษฐานเพื่อ เรื่องของรักษาโรคด้วยก็ยังได้เรื่องของรักษาโรคด้วยก็ยังได้หรืออย่างถ้า เป็นด้านพิเศษอย่างที่ผมทำก็คือเป็นเหรียญกุลมาวตารคือเป็นการอ้างอิงไปจนถึงตำราของพราหมณ์ด้วยว่า พระนารายณ์เคยอวตารเป็นเต่าเพื่อที่จะมารองรับเสาเขาพระเขาเพื่อใช้ในการกวนเกษียณสมุทรซึ่งการกวนเกษียณสมุทรนั้นทำให้เกิดของพิเศษขึ้นมามากมายไม่ว่าจะเป็น พระนางลักษมีไม่ว่าจะเป็นของพิเศษต่างๆก็เกิดขึ้นมาจากการกวนเกษียณสมุทรเพราะฉะนั้นการทำเหรียญเต่ากุลมาวตารก็เหมือนกับการทำให้ใครที่ได้ไปจะมีมีโชคมีลาภมีความพิเศษมีความสำเร็จตามปรารถนาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยเอามาแนะนำเพิ่มเติมว่ามันเป็นวิชาที่คนเห็นแล้วจะค่อนข้างงงๆมีเอกลักษณ์เป็นลักษณะพิเศษและเป็นหนึ่งในวิชาที่ถ้าใช้เป็นวิชาเดียวคือจบ ใช้ได้ทุกทางหมดเลยโดยเวลาใช้เขาก็จะเน้นคาถาคือนาสังสิโมเป็นหลักแล้วก็จะมีการเดินกลับไปกลับมานาสังสิโมสังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสังสิอะไรประมาณนี้วนกลับไปกลับมาแล้วอาจจะมีการล้อมรอบด้วยคาถา พระเจ้าสิบหกพระองค์หรืออะไรก็แล้วแต่เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยประมาณนั้น
ครับผมนะครับก็เป็นเรื่องราวของพญาเต่าเรือนนะครับอ่ะใครที่มีคำถามนะครับก็สามารถจะเพิ่มพิมพ์เพิ่มเติม เข้ามาได้นะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ใครที่อยากจะให้เราเอาเรื่องราวต่างๆอะไรมาเล่าในรายการก็สามารถแนะนำเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนแฟนเพจแล้วก็ในทาง YouTube นะครับ ตอนใหม่ๆนะครับอย่าลืมนะครับสองทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่อง YouTube นะครับ รวมทั้งมีการ live streaming คุยกันสดๆกับอาจารย์รอบทิศในวันเสาร์สามทุ่มโดยประมาณนะครับ วันพุธ เราจะเอาเทปนั้นมา rerun อีกครั้งในทาง YouTube นะครับสองทุ่มโดยประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็มีตอนคลิป อ่าเป็นคลิปสั้นๆสำหรับใครที่ มีคำถามก็ทิ้งคำถามมาได้เลยนะครับ กับพวกเราทั้งสามคนนะครับก็ติดตามกันได้ที่ GHOST Guru รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับวันนี้พวกเราสามคนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ